ตั้งแต่หลายหมองหลายบ่อน เราบ่เคยเจอผู้ใดถึงตาต้องใจเราเลย
เสด็จพี่ ก็เลือกในงานอีกสักคนก็ได้เด้ครับ
โอ๊ย อาซาไนความรักน่ะ มันไม่ใช่ใครก็ได้นะหนู แม่นบอพี่ แม่นเพคะ
มันก็ถูกต้องอยู่ แต่ว่าครั้งนี้ อ้ายได้แต่งงานเพื่อบ้านเมืองผู้ชะตาบ้านเมือง และผู้หญิงคนนั้นสิมาแต่งกับอ้ายก็ต้องฮักอ้ายอีหลี และอ้ายก็ต้องฮักผู้หญิงคนนั้นคือกัน
เจนจิรา เฮาเบิ่งทรงลูกๆของเฮา คือสิบ่ enjoy เลย
หม่อมฉัน ก็ขอให้เขาเจอ คนคนนั้นที่ให้เขาเปลี่ยนใจได้เพคะ
นี่เอ่ยนะมานี่สิเว้าหยังสู่ฟัง เบิ่งอ้ายมิ่งขวัญแหน่ เพิ่นคือบ่สนใจสาวๆเลยเนาะ หรือว่าเพิ่นสิมักแบบเฮา หืม
ฮะ แบบใดแบบใด
กะอาจสินั่งอยู่หน้าเวทีก็ได้เด้อ
เฮ้ย นี่สูสิมาบอกพื้นอายสูไก่ปานนี้บ่ได้
ว่ามาคัก
สิให้เบิ้งผู้ใดใส่ละผู้หญิง เห็นแต่อีเสือดำๆ
เอาไปใส่ชุดดำมาคือซัวกันเรากระเดีย ผู้ใดล่ะใส่ ว่ามันมักหัวหน้าคณะนครศิลป์
มักให้หยัง เท่าว่าสั
ทั้งนาแลติ
หน้ากะแล
ทนายค่ะ
จัดงานยิ่งใหญ่โมโหลานสมนาสมตาขอถวายบังคมเพคะองค์ชายมิ่งขวัญ จัดงานดีหน่อยใหญ่สะเหลือเกินแนวอยู่แนวกิน กันเตรียมพร้อมถลายปันนี้ ม่อมฉันขอห่อในเพคะ แม่เตรียม
เดี๋ยว
กระเป๋ามาห่อพร้อมเพคะ
ฮอฮอฮอเลยติ
ห่อเพคะ
คันบ่เกรงใจกันกระเซินฮอเลย
ขอบพระทัยหลายๆเพคะ อันนี้คือลูกสาวมอมฉันเพคะ เอาลูกจัดการเลยลูก
วาสินีค่ะ โสดบ่มีผัวได้บ่เพคะ ขอผัวค่ะ
เอา
ขอผัว หนูนี่สีเพชรโสดสวยบ่มีผัวค่ะ โอ้ย จักเป็นหยังดอก
ทหารไปเลือกอีหยังมาอีนี่ขึ้นเลย
เขาพอกผิวอยู่ค่ะ
มีสำนีติ ผู้ยิ่งเมืองนี่มีสำนีติ
สวยสุดแล้วค่ะ
คันมันมีซ้ำนี่ฉันยานผู้ชายเบิดเมืองผูกข้อตายอยู่เพคะ
ไป ลูกแม่ลูกก็ได้
งามอยู่บ่
งามอยู่
อุ้ยแต่เบิ่งแต่แต่เมโลดมอมฉันอ่ะ เห็นผู้ยิ่งแสนสวยสาวสดงดงาม เข้ามาในงานเท่าไหร่อยู่ในข้าพระองค์
หามาอีกหามาอีก
ได้เลยเพคะ
เสียงยังระบาด
โอ้ยผู้ใดละมัน ว้าย
นั่น
ฮะ
นั่น นั่น นั่นไผ
ลูกข่อย
ทำไมเราถึงรู้สึกหัวใจเต้นแรงขนาดนี้ เฮ้ย
เป็นไผ
เอ๊ะ หรือว่าอ้ายมีขวัญเจอคนที่ถูกใจแล้ว
นั่นเป็นข่อยสบายใจ ที่บ่ต้องแต่งงานข่อยบ่ต้องออกเมียข่อยสิได้เป็นคุณนากับพี่บอลต่อ โอ้ย
เจ้า เจ้าคือคนที่อายตามหา อายมองเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวเจ้า
คือ หม่อมฉันเป็นเพียงแม่ยิ่งธรรมดา บ่ควรค่าแก่การสนใจดอกเพคะ
แต่ว่าตอนนี้อายรู้สึกว่า อายจะ อยากพร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อเจ้าตลอดเวลา อายขอหูจักซื้อเจ้าเลยบ่
หม่อมฉันคือ
อ้าว
อ้าวแม่
เราท่านแล้วเพคะหม่อมฉันต้องไปแล้ว
เดี๋ยว
ขออภัยเลยเพคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
รถไฟมาแล้ว
เดี๋ยว
หอดไปแล้วเขางานแล้วลูกไปเข้าเมียเมียคือกันแล้ว
อะไรกันพระองค์
เฝ้าไปแท้
ไม่ยังกันพระองค์
อายสิตามหาเจ้าให้เจอ ไม่ว่าเจ้าสิทิมเกิบแก้วกิ้งเดียวให้อาย เสด็จพ่อ เสด็จพ่อต้องซอยลูกเอง
ทหาร โหนหลวง คนที่บ้านพี่บ้า
พระยาค่ะ โอ้ยพี่ป่าจังหลาย
พวกเจ้า ต้องไปตามหาผู้หญิงเจ้าของเกิบแก้วไม่ได้ คันบ่ได้ พวกเจ้าก็ต้องกลับมาเลย เข้าใจบ่
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
ไป พนักงานจิ๋ว ไป ข้าไปพักผ่อน
โอ้ ปาดโธ แม่นางคนนี้เฮ็ดเกิดขีดไป เฮ็ดให้องค์ชายของเราเกิดอารมณ์ทางเพศอย่างรุนแรง
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้าบ่ได้เกิดอารมณ์ทางผิด
เอาบ่
เกิดความรักความชื่นชอบ
โอ้เกิดความรักความชื่นชอบบอกเพคะ
แต่ว่ากับรู้สึกอยู่นิดนึง
รู้สึกรู้สึกทางเพศบอกเพคะ มองฉันมา อามาตย์พวกเจ้ามีความคิดแบบไหนกับการที่ไปตามหาผู้หญิงที่เป็นเกิบคนนี้นะ
แล้วเขาสิรู้ได้จังไดว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเกิบแก้ว
นั่นแล้ว
บ่ได้ยากเลย เฮาก็เอาเกิบแก้ว ไปให้แม่ยิ่ง ทุกซอกทุกมุมเมือง มาลองใส่ไผใส่ได้จับโตมันมา
เออ
แล้วแต่คนที่ใส่เกิบได้เป็นผู้ชายล่ะ โอรสสิแต่งงานน้ำบอ
เออเออ
พระองค์โอเคบ่
ได้บ่
ขันเป็นพ่อชายดิ
ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นบอสโนดได้อยู่
คัน คันเป็นเจ้าของกรวินที่นิกได้อยู่เป็นบ่
ได้อยู่
ได้อยู่เป็นบ่ได้ผู้เดียวเป็นบ่
แต่ว่าต้องให้เรา เศร้านาแหล่ก่อน
แม่นไปแม่นไปฉีดเมโสนาไซอีกสิบที่นิกกับพ่อเศร้านาเลย
มันเป็นน้ำอายุเนาะ
เป็นน้ำกรรมพันธุ์
เอ้า
ไอ้ไอ้ไอ้ ขอใส่เนี่ย
ฮะ
ฮะ
ขอใส่
ทหารทหารทุกทีสิลองใส่บ่
แม่นครับ
เอาลองเบิ้งอาใส่ได้เลยเพ่
เอาลองเบิ่ง
เดี๋ยวนะ เออ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
อ๋อ
เออสูง
เออเอา
เอาย่างมาดิเอาย่าง
เอาย่างเบิ่ง
แดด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 โอ้
โอ้ย
ย
นอนเล่นกับพระโอรสซี่แก้มหลายโพดก็เลยสิมักคือกันเด้
ทหารยูรีเจ้าใส่เกือบบ่คือเบิ้งมอมฉันนี่ใส่ให้เบิ้งภาษาเกือบซื่อๆนี่ สูบเข้าไปแม่นว่าเข้ากับยางให้ข้าเจ้าเบิ้งแท้แตกแท้แท้
เออ เอา
ผู้ใหญ่จังซั่น
มันคือเดียงยังสั้นละบะเนี่ย
มีจริงเดียวไหมครับ
โอ้ยเหลือตัวรองเท้าเนี่ย
เป็นตาแตกดูกว่านี่
โอ้ยแม่สีห้าก่อนสิได้ไปพ่อเจ้าของ
ไป ไปตามหามาให้ได้
เดี๋ยวมอมฉันจะจัดการให้นะเพคะ เจอองค์ชายออกไปไล่สดขายแคบหมูต่อเลยเพคะ